สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านจ้ามื้อนี้พาท่านผู้ชมมาชมบ้านลุงหารไม้เก่า มาเบิงบรรยากาศว่ามีบ้านหลังใหม่ให้ท่านผู้ชมเบิงบ่ สำหรับมื้อนี้พาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศของล็อกที่หนึ่ง บ้านลุงหารล็อกที่หนึ่ง เอามาตั้งอยู่สองหลังจ้าตั้งใหม่ อันนี้บ้าน3x7เพิ่งเอามาตั้ง เฮ็ดยังบ่แล้ว ทำยังไม่เสร็จเลย บ้าน3x7 เมตรสำหรับหลังนี้ เดี๋ยวรายละเอียด ต่างๆนี่เบิ่งช่อง Kiwi by Family บ้านเราเนาะจ้ะ อันนี้คือเก็บรายละเอียดยังบ่เสร็จแต่ว่า สิถ่ายให้เบิ่งตอนยังบ่เสร็จ แล้วก็ตอนเสร็จแล้ว ตอนลงสีเสร็จแล้วก็สิพามาเบิ่งอีกเทื่อนึง เบิ่งบรรยากาศรอบๆก่อนสำหรับบ้านลุงหารไม้เก่าล็อกที่หนึ่ง นี่จะมีระเบียงด้านหน้าระเบียงด้านหลัง แบบบ้านแบบนี้ก็เป็นทรงที่เคย ลงให้ท่านผู้ชมเบิ่งอยู่ตลอดเนาะจ้ะเนาะแต่ว่ามีหลังใหม่ออกมากะ พาชมคือเก่า บ่ว่าสิเป็นแบบเก่าถ้ามีหลังใหม่ออกมาก็สิพาชมคือเก่าว่า บ้านลุงหารนี่ เพิ่นเฮ็ดบ้านแต่ละหลังแต่ละหลังนี่ทรงเก่านี่คือเก่าบ่ กะให้ท่านผู้ชมเบิ่งไปนำกันเพื่อท่านผู้ชมท่านใดที่มองหาบ้านอยู่ อยากได้บ้านลุงหารอยากใช้บริการบ้านลุงหารกะ พิจารณาเบิ่งเอาเนาะ ทางช่องก็เป็นตัวแทนในการพาชม บ้านแบบเก่าเฮ็ดออกมาใหม่แต่ละหลังแต่ละหลังนี่เป็นจั่งใด สร้างก็ลงไร่ลงนาว่าซั่น นี่ก็เป็นหลัง ที่เคยลงให้ท่านผู้ชมเบิ่งแล้วล่ะ ยังบ่ออก อันนั้นก็รอส่งลูกค้าอันนั้นเป็นล็อกที่สองของบ้านลุงหาร บัดนี้สิพาไปเบิ่งนี่ล่ะจ้าบรรยากาศ ก็ประมาณนี้ พาไปเบิ่งหลังนั้น เฝ้ายัง เฝ้ายัง
เบิ่งบ้านน็อคดาวน์ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม มาอัปเดตบ้านน็อคดาวน์ลุงหารครับ
สร้างไปไสก่อน
สร้างไปเฮ็ดหน้าครับ
<laughs> สร้างลงนาแล้ว
เอาปุ๋ยไปใส่ปอใส่มันใส่
<laughs>
อ้อย สร้างก็เลยบ่มีครับ
เลยเฮ็ดยังบ่แล้วเนาะ แต่ว่าก็สิมาพามาเบิ่งเรื่อยๆคือเก่าหั่นล่ะ นี่ก็เป็นโต๊ะไม้ งามงาม ถ่ายแล้วก็ถ่ายอีกอยู่นี่แหละเนาะจ้า หมุนให้ท่านผู้ชมเบิ่งแหน่ โต๊ะแบบนี้ก็มีเด้ ใหญ่ สำหรับคนโตใหญ่เนาะ ก็สินั่งสะดวกสบาย เขามาเบิ่งข้างในสิพาไปเบิ่งพูน พาไปเบิ่งบ้าน ที่ทางวัดเพิ่นสั่ง เอาแค่นี้ไปต่อเติมบันไดต่อเติมระเบียงเอง จะเอาแค่นี้ ใหญ่แล้วจ้ะ เบิ่งไกลๆนี่หลังน้อย มาเบิ่งไกลๆนี่บักใหญ่ เบิ่งไกลๆนี่ใหญ่แฮง
ไลฟ์สดบ่
ทรง150,000ทรง150,000สำหรับกุฏิพระเพื่อสิเอาไปต่อเติมเอง เบิ่งใหม่ ข้างใน อันนี้เป็นบรรยากาศภาพรวมนะจ๊ะเนาะ คนละใครอยากเบิ่งชัด เต็มๆกะช่อง Kiwi by Family บ้านเราอ้าวมีเด็กผู้ช่วยมาอยู่สวัสดีครับเอ้ยผู้ช่วยมาอยู่ตอนนี้นึกว่าผู้ช่วยไม่มาอุ้ย ว่าอยู่ผู้ช่วยหายไปซ้ายคือบ่เห็น นี่ละจ้า กุฏิพระ ไปสงสัยสิไปต่อเติมห้องน้ำ ต่อเติมบันไดต่อเติมระเบียงเองหลังมักไง ใบเก่าทางร้านนำมาเฮ็ดก็สิประมาณนี้ล่ะจ้า ใส่ออก ใส่ออกก็สิคือใหม่ เลือกเอาที่มัน สภาพดีเนาะ
สำหรับคลิปนี้ก็ ขออนุญาตกราบลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้นะครับเนาะ สวัสดีครับ โอเคไป
ยังไงเรือ หายแม่
สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย